นะเอานะพี่ขออนุญาตนะ โอเคครับนะพี่เพิ่งเห็นนางฟ้าครับนะเพิ่งลงมาจากสวรรค์ใช่ไหม
เพิ่งมาลงมาจากจรัญค่ะ
จรัญอ๋ออยู่จรัญนี่เองอ่ะจรัญเท่าไหร่
35ค่ะ
35นะครับเคยรู้จักพี่แจ็คในนามคือติดตามทาง Facebook YouTube อะไรพวกนี้ใช่ไหมเพจด้วย YouTube ด้วยนะฮะแล้วก็ที่มันคือเคยไปเดินเจเจด้วย
YouTube ค่ะ YouTube ใช่ค่ะ
เคยแอบดูพี่หลายครั้งแล้วแต่ไม่กล้าเจาะด้วยไปเจาะ
ใช่ คนมันเยอะไม่ชอบ
คนเยอะคนเยอะแล้วก็ขี้เกียจรอคิว
ค่ะ
นะฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาถามชื่อเขาก่อนว่าชื่ออะไรนะครับสวยปานนางฟ้านะครับชื่อว่าน้อง
อายค่ะ
อายแต่ไม่เคยอายเลยสักครั้งเดียว
ก็มีบ้างนะ
มีบางเรื่องใช่ไหมแต่บางเรื่องที่สู้ตายนะ
ก็ได้อยู่
เห็นไหม <laughs> ก็ได้อยู่นะครับนะตอนที่ศึกษาหรือว่าทำงานครับ
เรียนค่ะ
เรียนนะฮะไม่ได้ศึกษานะ
ก็ศึกษาก็ได้ค่ะ
<laughs> ศึกษาอยู่ที่
บ้านสมเด็จค่ะ
บ้านสมเด็จอ๋อไอ้ตรงวงเวียนใหญ่นี่เองโอ้ยสมเด็จนี่เจาะกับพี่เยอะมากนะฮะคือคลิปบ้านสมเด็จนี่เยอะมากครับวันนี้มาเจาะอะไรกับพี่ครับ
ปีกจมูกค่ะ
ปีกจมูกนะฮะคือตรงนี้เคยเจาะที่อื่นมาแล้วซึ่งไปเดินพี่แล้วก็คนเยอะเบื่อหน่ายที่จะรอแล้วก็เบื่อหน่ายที่จะนั่นนะไปเจาะที่อื่นมาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ไม่สวยเจ็บ
ไม่สวยนะฮะครับอะไรพี่คุยใกล้ๆเราเหม็นส้มตำไหมพี่กินพวกส้มตำ
ไม่มั้งไม่
ไม่เหม็นโอเคโอเคอ่ะพยายามกั้นใจไว้นะครับก็โอเคครับหนึ่งไม่สวยเจาะต่ำด้วยไม่ชอบเลยถอดออกใช่ไหมฮะครับโอเคเมื่อกี้น้องอายบอกว่าเจาะแล้วไม่เจ็บ
ใช่
จริงเหรอ
นิดนึงอะค่ะมัน
นิดหนึ่งเนาะโอเคหมายว่าเจาะมาแล้วมันไม่เจ็บแต่ครั้งนี้พี่บอกว่าเจ็บนะแต่ว่าเราอาจจะบอกไม่เจ็บก็ได้เพราะว่าพี่ประเมินในตรงนี้คือส่วนที่3ของร่างกายนะฮะส่วนแรกคือหัวนมนะฮะส่วนที่2คือส่วนหน้าผากส่วนที่3คือตรงนี้นะฮะที่มันจะเจ็บนะครับแต่ว่าน้องอายบอกไม่เจ็บพี่ก็ดีใจด้วยเพราะว่าร่างกายคนไม่เหมือนกันนะครับเอ้าตามเธอมาฮะสาวน้อยบ้านสมเด็จปีไหนเนี่ย
2ค่ะ
ปี2เอง ตัวใหญ่มากครับนี่มาดูครับฮะโอ้โหส่วนสูงมากนะฮะขานี่ยาวหูนะฮะ เป็นไอ้ขยงขยงเลยฮะนี่ผัวเธอได้เตี้ยมากนะพี่เห็นนะฮะน่าจะรุ่นพี่นี่แหละนะฮะ มีแฟนแล้ว ใช่ไหมฮะสูงเท่าไหร่นะ
175ค่ะ
175ครับโอ้ยสูงกับพี่แจ็คนะฮะแหมตั้ง10 เซนอ่ะโอเคมาตามเธอมาดีกว่าครับนะฮะพูดมากเดี๋ยวเธอจะรำคาญพี่แจ็คครับอ่ะ ต่อนะ ฮะอย่าทำตัวสูงนะฮะดูนี่พี่เตี้ยขนาดนี้ครับ <laughs> โอเคเอาเจาะให้เธอแล้วครับนะฮะกับสาวน้อยคนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่มาเยือนแล้วก็ที่มาทักทายกันนะฮะน้องๆที่เข้ามาคอมเมนต์ครับคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับว่าพี่แจ็คอยู่ที่ไหนทำอะไรนะฮะตลาดไหนนะครับนะฮะก็เข้ามาดูได้เลย อะไรวะ Happy Birthday เหรอ โอ้เล่นเกมอยู่นะฮะ
ไม่มีตูดแล้วป้า
ครับ ก็นะฮะยังไม่ทันเจาะครับเลือดเธอออกเต็มมือพี่แจ็คเลยครับเนี่ย
ลิฟ
อ๋อลิฟต์อ่ะ เธอได้รู้จริงๆนะครับ โอเคนะพี่ขอนั่งด้วยนะครับ มาใกล้นะครับ เอาละครับมาดูว่าการเจาะของพี่แจ็คกับร้านอื่นนะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็เจาะสวยขนาดไหนครับกับสาวน้อยคนนี้นะครับนะฮะแค่นี้เองนะครับนะฮะผ่อนคลายเยอะๆครับนะฮะแล้วก็ ยาวเลยทีเดียวจมูกเธอไม่ได้เสริมนะฮะหน้าตาอย่างนี้เธอสวยแบบธรรมชาตินะฮะครับแล้วก็เป็นนางฟ้าในดวงใจอยู่แล้วครับนะฮะโอ้โหสวยมากครับนะฮะ คราวนี้เธอจะได้รับความสวยนะฮะน้ำตาไหลนะเดี๋ยวพี่เอากระดาษให้ซับน้ำตาก่อน
ไข่ไม่ออกมาเลยอ่ะ
นะฮะ ก็เป็นว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะฮะ โรงเรียนจีนโรงเรียนแจวนะฮะโอเค สวยครับนะฮะมันเข้ากับใบหน้าใบตาเธอเหลือเกินเมื่อกี้กำลังจะบอกว่ามันไม่เข้าใบหน้าเธอฮะแต่พอเจาะไปแล้วเข้าจริงๆครับนะฮะเธอสวยแล้วก็เหมาะที่จะใส่จมูกครับนะฮะรูปร่างเธอนี่ต้องเจาะเยอะๆครับนะจะดูสวย นะฮะ นะฮะมีขยายหูด้วยยิ่งดีนะเท่เลย เดี๋ยวเราจะถามความรู้สึกของสาวน้อยคนนี้ดูนะครับนะสาวไม่น้อยครับสาวใหญ่ใหญ่กว่าพี่แจ๊คอ่ะแต่อย่าลองให้สิพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ฮะพี่อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละครับนะฮะอ้าว จับกระจกครับ โอเคไหม พอใจนะฮะสวยนะครับเอาละนะฮะมีน้ำตาซึมนิดนึงนะครับแต่เราถามความรู้สึกของเธอดูนะครับว่าเธอเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะวิธีล้างวิธีซับวิธีดูแลนะฮะง่ายๆเลยก็คือใช้น้ำเกลือล้างเห็นไหมนะฮะบริเวณที่ล้างหน้าก็อย่าไปถูมันทุกครั้งที่ล้างหน้าดูกระจกเลยนะอย่าไปถูมันเด็ดขาดอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกข้างล่างเกี่ยวได้กระแทกได้ตรงนี้ห้ามเกี่ยวนะครับ กินได้ทุกอย่างเลยครับนะฮะน้องอายหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะไข่ผู้ชายก็ยังเลียได้ โอเคไหมโอเคไหมโอเคนะ โอเคไหมซิงแง่ โอเคถูกใจไหม บอกกับกล้องสิเจ็บหรือไม่เจ็บบอกเลยตรงๆเลย
นิดเดียว
โอ้สุดยอดฮะได้ใจพี่แจ็คไปเลย 100% นะฮะครับนะโอเคเยี่ยมมากครับ โอเคครับนะฮะเราเห็นสิ่งที่น้องเขาถือในมือนะฮะเป็นจิวคิ้วนะครับนะฮะ ซึ่งใช้เจาะคิ้วเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าเจาะจมูกได้ไหมก็ได้ เพราะว่า ตัวนี้ใส่สำหรับคนที่เจาะจมูกสำหรับเพื่อให้หลบ เพื่อไม่ให้เห็นหัวว่างั้นเถอะนะฮะไม่เห็นโผล่มา
ครับผม ครับ
ซึ่งทางร้านนะครับที่น้องของพี่นะฮะเดี๋ยวเรามาถามชื่อเขาดีกว่าไปเจาะมานะครับนะตัวนี้ใช่ไหม
ครับพี่
นะครับนำมาดูหน้าตาก่อนเลยครับนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับโอเคสวัสดีครับนะฮะชื่อว่าน้องอะไรฮะ
ชื่อแบงค์ครับผม
น้องแบงค์นะครับนะฮะ ไปเจาะตัวนี้มา นะฮะตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมที่เห็นพี่แจ็คถือเลยครับนะฮะเป็นตัวลักษณะ เจาะคิ้วนะฮะตัวที่ใส่คิ้วเลยเจาะใส่คิ้วอย่างนี้นะแบงค์นะ
มันมีของหยอกเยอะใช่ไหม อืมครับผม
ฮะ แต่ว่าไปบังเอิญไปเจาะที่ตลาดไหนมานะ
ตลาดอินดี้ครับผม
อินดี้นะฮะ
ดาวคะนอง
บอกว่าไม่สามารถเจาะเกือกม้าได้
ครับผมต้องใส่ตัวนี้ไปก่อน
ใช่ไหมฮะ อ๋อต้องใส่ตัวนี้ไปก่อนด้วย
แล้วร้อยหายค่อยมาเปลี่ยนเป็นเกือกม้า
โอ้โหไม่ได้นะฮะนี่คือเกือกม้าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะเกือกม้าก็คือจะเป็นโค้งสองข้างนะฮะโค้งเห็นชัดเลยตัวนี้จะเป็นตัวที่เจาะสนภายเยอะที่สุดนะฮะในบรรดาการเจาะนะครับ
ครับผม อ๋อ ครับผม
ถ้าเราเป็นผู้ชายควรจะใส่ก้านใหญ่ๆไว้นะครับเขาบอกเจาะยังไงนะ
เขาบอกว่า เจาะเขาอย่างเงี้ย
เจาะไม่ได้
ใช่ครับเขาบอกเจาะไม่ได้
เจาะใส่เกือกม้าไม่ได้
เขาบอกต้องรอให้มันเจาะต้องเจาะนี้นำใส่นำไปก่อนให้มันแผลมันหายประมาณสัก2
อ๋อ
อาทิตย์เขาบอกอย่างนี้นะครับ
เราค่อยใส่เกือกม้า
เขามาเปลี่ยน
อ๋
เกือกม้าใส่
อพี่รู้แล้ว สาเหตุที่บอกมันใส่ไม่ได้เพราะว่าเขาอยากจะขายตัวต่อไปด้วยไงเข้าใจป่ะพอเจาะตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็ไปซื้อเขามาใส่ไง
อ๋อ เป็น member ไปเลย
เห็นไหมกลายเป็นสองคุณเลยนะฮะ
เป็น member ไหนได้เขาเจาะโอ้โห
เจาะที่ตลาดไหนนะอินดี้
ครับผม
โอ้โหนะฮะช่างอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะนะ
ช่างมัน
ช่างมันเถอะนะในอินดี้ก็มีหลายช่างนะพี่เห็นนะ ฮะอินดี้ไหนเนี่ย
ครับผม อินดี้ดาวคะนองครับ
ดาวคะนองเจาะมาเป็นยังไงถูกใจไหม
โอ้พี่
ฮะ
ผมหายเจ็บปุ๊บผมถอดทิ้งเมื่อวานเลย
เหรอ
เซ็งมากเลย
มันเบี้ยวใช่ไหมฮะเบี้ยว
ความมันเบี้ยวมากเลยพี่
ฝั่งนี้มันลงมาเกือบต่ำฝั่งนี้สูงคือมองแล้วเอียงเห็นชัดเจนเลย
ครับผม ใช่มันเอียงมันเอียงกันเยอะมากเลยครับไม่
นะฮะ ค่าเจาะเท่าไหร่นะ
ค่าเจาะตอนแรกผมคิดคนละ500พี่
500เจาะจมูกนี่นะ500
ต่อ
แพงจัดไป
เขาบอกรวมจิว
รวมจิวแล้วโอเคนะฮะครับนะฮะโอเคแพงไปโอเคครับร้านพี่แจ็คไม่ถึงนะห่างกันตั้ง200-300เลย
เซ็งเลยครับ ครับผม ครับ
นะฮะเห็นไหมฮะโอเคก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็ได้มารู้จักกับพี่แจ็คที่จริงก็รู้จักพี่แจ็คอยู่แล้ว
ใช่ผมเคยผ่านตลาด
เคยผ่านเจเจแล้วนะฮะมีคนเยอะ
เห็นแต่คนเยอะก็เลยแบบ
ก็เลยเบื่อหน่ายที่จะรอ
ไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาส
นะฮะแล้วก็อยากขายของด้วยเหรอ
มากกว่า
มาขายตลาดนัดนี่ด้วยกันเห็นไหมบรรยากาศ
ใช่ครับเคยขายแล้วครับพี่
นี่มาดูนี่บรรยากาศนี่เป็นไง
บรรยากาศหน้าตบยุง
น่าตบยุงมากไหมผีจะหลอก <laughs> โอเคตลาดใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะฮะเราก็ไม่ว่ากันแต่เราต้องมีความอดทนนะครับนะฮะอ่ะน้องแบงค์ครับนะฮะมาจากมาไหนฮะ
ครับผม ไอ้นางเลิ้งครับผม
นางเลิ้งแถวโบเบ้เหรอฮะ
ครับผมทำ
ขายเสื้อผ้าโบเบ้ป่ะดิ
ไม่ได้ขายพี่
ไม่ได้ขายฮะทำงานอะไร
ถ้าทำงานนี่ขับวินพี่
อ๋อขับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยแหมวิน
แล้วทำงานประจำด้วย
งานประจำอะไร
ก็วิ่งส่งเอกสารเลยนะ
วิ่งส่งเอกสารด้วยนะฮะแต่ใส่สนพายได้นะเพราะวันนี้มาจอดสนพายเดี๋ยว
เป็น messenger ได้พี่เด็กพังเด็กพัง
พังด้วยพังพลาด <laughs>
เป็นตัวของตัวเองครับ
มา ละ เป็นของตัวเองนะฮะนะก็คือเรา
ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ครับอ้าวมาเลยมาต่อเลยครับ
แต่ไม่มีสตังค์
แต่ไม่มีตังค์ไลฟ์สไตล์มีแฟนหรือยังตอนนี้
ยังครับผม
โสด
โสดครับผม
โอเคสาวสาวคนไหนที่เห็นหน้าตาอย่างนี้ฮะรับประกันเลยรูปหล่อ
โปรโมทด้วย
แล้วก็ใหญ่ใช่ไหมคือตัวใหญ่
ครับผมตัวใหญ่
รูปหล่อกระดอ ไม่ใหญ่แต่ตัวใหญ่ครับนะ
54
โอเคแค่สี
หยอกหยอก
แค่สี่ดอกนะแค่สี่ดอกนะฮะครับคือดอกกุหลาบให้เธอได้เองนะฮะขอบคุณน้องแบงค์มากครับเดี๋ยวเราเจาะสนภายให้เขาครับ
ครับ
เดี๋ยวขณะที่พี่ล้างจมูกให้หยุดหายใจประมาณสัก20
ใจไหม
นาทีได้ไหม ผมไม่ได้ใช่ไหมเอาขอ5 นาทีพอนะโอเคอ้าวนะครับ5 นาทีก็ตายแล้วครับนะโอเค เดี๋ยวมันมีการล้างจมูกนะฮะก็คือจะใช้แอลกอฮอล์ล้างให้นะครับนะแล้วก็ให้เราหยุดหายใจอยู่พักหนึ่งเพราะเดี๋ยวมันจะเหม็นแอลกอฮอล์นะฮะอาจจะเมาได้นะครับ นั่งตามสบายนะ เงยหน้าขึ้นนิดนึงครับนะ มาดูกันว่าเจาะกับพี่แจ็คนะฮะเจาะกับเจ้าอื่นนะฮะช่างคนอื่นจะเป็นอย่างไรบ้างอันนั้นพี่ไม่รู้นะฮะเขาอาจจะทำดีที่สุดแล้วแต่ว่าอาจจะหายใจออกมาครั้งหนึ่งครับ แล้วก็หายใจได้ตามปกตินะฮะ เขาอาจจะทำดีที่สุดแล้วครับแต่ว่ามันได้แค่นั้นนะครับก็สุดฝีมือเขาแล้วนะครับ คราวนี้น้องแบงค์เจาะกับพี่นะฮะคือใช้ตัว 1.6 นะครับนะเป็นตัวขอบใหญ่นะฮะเข็มก็เข็ม 1.8 นะครับซึ่งต้องใหญ่กว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เจ็บไหมอันดับหนึ่งคือหัวนมนะอันดับสองคือตรงนี้นะฮะบอกไว้เลยว่าเจ็บครับแต่ว่าถ้าเจาะกับพี่แล้วจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับผ่อนคลายเยอะๆครับแล้วก็ทำใจให้สบายนะครับ นะครับ แต่คนส่วนมากเจาะกับพี่แจ็คแล้วนะฮะบอกกันว่าไม่เจ็บอ่ะพี่แจ็คเจาะไม่เจ็บนะมาดูกันว่าน้องแบงค์จะเจ็บไหมนะคะเดี๋ยวพี่จะเตรียมกระดาษให้เขาด้วยเพราะว่ากระดาษนี้สำคัญมากเลยนะฮะเตรียมไว้เพื่ออะไรแบงค์รู้ไหมให้ซับน้ำตานะครับนะฮะตาจะต้องไหลนะโอเคครับนะฮะผ่อนคลายนะครับน้องแบงค์นะครับ กับพี่แจ็คดอสันนะฮะครับ โอเคนะฮะ บอกว่าเจาะที่อื่นมาแล้วก็เบี้ยวจังเลยนะฮะมาเจาะกับพี่แจ็คก็จะเบี้ยวไหมต้องดูกันนะครับนะฮะโอเคครับนะฮะ เรียบร้อยนะครับนะฮะโอ้โหเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับ ถ้าเบี้ยวนะฮะเราจะไม่มีการดีกานะครับนะฮะเราก็จะมีการ โอเคนะฮะปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาเลยครับแบงค์นะฮะ อันนี้พี่เข้าใจความรู้สึกของเราครับนะฮะอาจจะคิดถึงใครสักคนที่นั่งวินข้างหลังเรานะครับนะฮะ ขณะที่เอาภูเขามาชนหลังของเรานะครับนะฮะเอ้ยนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือนะฮะมันสวยงามนั่นเองนะครับจะไม่มีเบี้ยวเลยกับพี่ JACK DORSON นะฮะครับนะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับแบงค์นะครับนะฮะจับกระจกครับน้อง โอเคไหม ตรงไหมตรงนะฮะเดี๋ยวเราหมุนหัวให้อีกข้างหนึ่งครับนะฮะนี่เห็นรอยยิ้มของเขาแล้วครับนะฮะนี่เห็นตัวตรงๆนะฮะครับนะ เอาละนะครับ เดี๋ยวเราใส่ตอนนี้ ตอนเจาะครั้งแรกจะเจ็บนะตอนนี้เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะอาจจะหายเจ็บนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ หัวให้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาสัมภาษณ์เขาอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะว่าเขาเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับก็เป็นการใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับนะฮะ อันนี้มันจะดูไม่น่าเกลียดมากครับเพราะว่าหนึ่งมันจะไม่ยาวลงเหลงกันไปแล้วก็สองมันจะไม่แบบ พูดง่ายๆว่าดูแล้วแบบน่ารักอ่ะนะฮะ น่ารักน่ารักครับคือถ้าใส่ยาวมากมันจะดูเป็นอะไรนะ มันดูแบบน่าเกลียดอ่ะนะฮะอันนี้แบบดูไม่น่าเกลียดดูแบบน่ารัก
กำลังโอเคแล้ว
กำลังโอเคกำลังโอเคเห็นไหมฮะนี่แหละครับเราจะใช้คำนี้ครับนะฮะครับ วิธีล้างครับนะฮะง่ายๆเลยนะฮะเราสามารถซื้อขวดอย่างนี้แล้วใส่น้ำเกลือเข้าไปนะฮะฉีดล้างบริเวณที่เราต้องการล้างนะครับจากนั้นก็ใช้สำลีเช็ดด้านในนะสำลีเช็ดด้านในนะฮะหรือว่ากระดาษอะไรก็ได้นะครับที่เป็นกระดาษที่เขาฆ่าเชื้อมาแล้วนะครับเช่นกระดาษทิชชู่นี่แหละนะ ผมไม่ใช่กระดาษหนังพิมพ์นะนะฮะนะถ้าใช้กระดาษหนังพิมพ์นี่จบเลยนะ โอเคครับก็ฉีดล้างบริเวณที่เราอยากจะล้างครับนะฮะครับส่วนวิธีล้างหน้าก็คือล้างได้ตามปกตินะฮะอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะครับบริเวณที่เราเจาะไปมันจะอักเสบนะฮะครับนะนี่อาการหนักนะเนี่ย ฮะ
ผมน้ำตาเลย
ต่างน้ำตาแตกครับทุกคนจะเป็นอย่างนี้ฮะเวลาเจาะสนพายครับนะฮะเจาะบริเวณจมูกทุกคนเป็นนะฮะนะไม่ใช่แค่สนพายคือบริเวณจมูกนี่แหละเป็นหมดเลยครับนะฮะครับโอเคเดี๋ยวเราให้ดูว่า สวยงามดังที่ใจปรารถนาไหมครับนะฮะครับ
วันนี้ลืมไปเสื้อ
อ่าฮะโอเค
ถุงเสื้อ
โอเคครับ อ่ะน้องแบงค์ครับยกกระจกมาดูครับนะฮะครับ โอเคครับนะฮะ อือหือ ครับนะฮะโอเคนะเป็นยังไงมั่งพอใจไหม นะฮะ
ครับพี่
ยิ่งนานเท่าไหร่วะยิ่งสวยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันยิ่งนานมันยิ่งจะตกลงไปฮะมันจะตกตีคู่อย่างนี้นะนะฮะครับนะฮะครับ เป็นไง ไม่บิดไม่เบี้ยวนะฮะ ถึงกับยกนิ้วให้พี่แจ็คเลยครับนี่สุดยอดจริงๆนะฮะก็เดี๋ยวเราถามความรู้สึกกับน้ำตา <laughs> มองกล้องเลยฮะ
น้ำตาแตกโป๊ะๆเลย
มองกล้องครับนะฮะเป็นยังไงบ้างเจ็บมากไหม
ไม่เจ็บเลยครับ
ไม่เจ็บเลยโอ้โห
เจ็บไม่
เจ็บแต่ว่าทนได้เนาะแต่ว่า
ครับผมเจ็บทนได้
ภูมิใจที่เราได้จอดแล้วมันมีความสุขอะฮะนะแต่ว่าทนได้ขอบคุณมากครับน้องแบงค์สุดยอดจริงๆฮะยกนิ้วให้ด้วยนะฮะเอามานิ้วมาชนกันหน่อยแหมสุดยอดจริงๆแหมสุดยอดครับขอบคุณมากครับโอเคครับเยี่ยมเยี่ยม
ครับผม ขอบคุณครับพี่